สวัสดีจ้า พบกับสาวแว่จ้า ลูกหลานเมืองบวชใหญ่ไทยร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้กะอยู่บ้าน แต่ว่า <laughs> มีกิจกรรมพี่น้องภายในบ้านในครอบครัวของเฮาเองนี่ล่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้เฮามีกิจกรรมอีหยังกันจ้า
อีกนานอ่ะ
ติ้งตอง ยังบ่ทันได้บอกเด้อพี่น้องว่า มีอีหยังแหน่ เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งไปเนาะ
นี่ไงพี่กีบมาแล้ว
เอ๊ะแป๊บนึงเด้อ ขออนุญาตกลับกล้อง ค่ะ วันนี้มีปาร์ตี้นะคะ ภายในครอบครัวค่ะ วันนี้ก็จะดูอบอุ่นหน่อย ไปเบิ้งแผนก อันนี้สองคนนี่ประเทศพม่าเด้อจ้ะ คนพม่า ย่างกุ้ง <laughs> ส่วนสองคนนี้แผนกตีป้อมนะคะ ดูชมหน้านะคะ แผนกตีค่ะ
ปกติวนหม้อ
นี่
ปกติของเขาใช่ไหม
เดี๋ยวมาดูพม่าสองคนก่อนนะคะนี่มาจากพม่า นี่ กำลังย่างกุ้งโอ้ย ควรมาหาข่อยพระเจ้าว่า ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่ว่าสั่น แสดงว่าข่อยผู้ดีได้นี่
อืม
นั่นๆเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เออมันควรมาหากล้องอีกแล้ว แสดงว่าข่อยผู้ดีนี่เห็นบ่
ไอ้กี้ใครทำอ่ะ
ใครวะใคร
ควันควัน
ใครทำภาพพจน์แบบนั้น
อุ้ย
ฮะ พี่ว่าอะไรนะ
ใครทำภาพพจน์แบบนั้น
อันนี้จีหรือเผา หรือว่ายังไงคะทำไมมันดำขี้รี่อย่างนี้
ก็มันดูเดือดครับ
ฮะ
มันดูเดือดอ่ะ
มันดูเดือด
รีบไง
เอาแบบย่างให้มันแบบเหมือนหน้าตาเนี่ยค่ะเนี่ย
อืม
หน้าตาหล่อๆให้มันหล่อๆนะ
ก็หน้าตาดำๆไง
โอ้ยเบิ่งแนวคุณนะ สร้างมาแล้วเขาไม่ได้กินเปลือกมันแม่นวะ โอ้ข่อยเผาโทรศัพท์เจ้าแล้วบัดนี้
อืม
อุ้ยมักหมูเป็นหม้อคุณบ่เนี่ย เอา
เผื่อท้องไปกินเค้กอ่ะ
นี่กำลัง ได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง ได้ที่แล้วจ้า
ตัว
เออได้ที่แล้ว จ้าเอ๋นี่ใครเอ่ย
ดูนิชาวิ่งนิชาล้ม
มามาพี่น้องกินน้ำกันจ้ามีหลายอย่างแห้ง
ไม่
อันนี้ไม่
อาหารมาหลายประเทศจ้า
มากเลย
มาจาก เกาหลีก็มี เกาหลีก็มีพม่าก็มี
มันพูดว่าอะไร
มาทางประเทศลาวก็มีค่ะ มีหลายแนวค่ะ ซอยจุ ปิ้งย่าง
น้ำตากูนี่ไหลมากเลยอ่ะ
ตกยังว่าผักอ่ะ
จ้า ฝั่งนู้นมีความสุขมากค่ะ กินไปด้วย ตีไปด้วย
งานได้ยินนะได้ยินนะเสียงฮออ่ะ
ตีไปด้วย
เอาซอมบี้ไปแดก
ฝั่งนี้ก็ตีเหมือนกันค่ะ
ใช่ป่ะฮอเลยนั่น
อ๋อนี่ไง
นี่ไงฮอ ตั้งแต่ยิงมันทำไม
ข้าวเยอะวันนี้หลายอย่างมาก
เฮ้ย
อันนี้อาหารจากประเทศพม่าค่ะ
มันโดดลงมาแล้ว
ย่างกุ้ง
ไอ้ล่วงไอ้ล่วง
ซอยชุบ
อันนี้เกาหลีนะคะเกาหลี
กูโดนไปหลายดอก
ส่วนอันนี้ก็มาจากประเทศลาวนะคะ
ที่ขายแล้วหนังหลังเดียว
เป็นในส่วนของน้ำจิ้ม
โดนเดี๋ยวแป๊บ
แผนกย่างค่ะ
ปล่อยซอมบี้มา
ย่างบ่ทันกันเลย
ไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
เพราะว่าแสบหลายแล้วกันใครเป็นคนหมักเนี่ย
โอ้ยหลัง
คอหมูย่างแซ่บครับ
ฮะ
สาวแว่ครับสูตรสาวแว่
แสบหลาย
สูตรสาวแว่
ตายตาย
อร่อยมาก
ตาย เรียบร้อยตาย
ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
มึงอยู่เฉยๆดิมึงจะขานไปไหนเลย เอ้าจะขานหนีทำไมกำลังชุบอยู่
เอาเร็วลุกเอามาให้ปูเร็ว
โอ้ย
ยาเลย
ปาร์ตี้วันนี้นะคะ
น้ำ
โตน้ำโชคเลย
ที่ได้จัดขึ้นเพราะคนนี้ค่ะ นี่คนนี้นะคะ
วันนี้วันเกิดแล้วคนนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็คนนี้ด้วยค่ะ อีกคนนึง
นี่เหลือคนนึง ต้อนรับกับศรีราชา
อ๋อแล้วก็อีกคนนึงค่ะ
ต้อนรับการกลับมาครับ
หลังจากที่ห่างหายจากบ้านไปนาน
ครับ ไปหาประสบการณ์ชีวิตเพิ่ม ชีวิตที่มีอยู่มันยังดี
ไอ้ยุงหน้าตัว
อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้อง มาบ้านแต่ละเทื่อกับสิประมาณนี้แหละจ้ะ กลับมาบ้านเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้กะ แวะมาหาได้เด้อจ้าเด้อ
ช่วยกูหน่อยแล้ว
แต่ว่าปราศจากน้ำเมาค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ฉีดยาไว้
เรากินน้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
กดปุ่มยิงไม่โดน
ปาร์ตี้ยังมีความสุข
ปาร์ตี้ไม่จำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์
ไม่จำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์
ฉีดยาไว้ก่อน
อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ ส่วนพ่อกับแม่กินข้าวแล้วนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ นั่งอยู่ในบ้านก็คือ จัดกับข้าวไปให้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวก็จะอยู่หน้าบ้านกันนะคะ
วัยรุ่นสร้างนี่
<laughs> วัยรุ่นสร้างนี่ ว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวเลยสร้างนี่เลยนะ
ได้หลายรอบจนกว่า
เดี๋ยวตอนนี้ ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเราทำอะไร หลังจากที่ทานข้าวไปเข้ามา
เด็กหงเด็กหง
จะไม่ดิ
ชาจอมงกุฎแล้วจะใส่หัว
แมวของใคร แมวของใคร
แมวของน้องหมิว
ของพี่มิว
แก้วใหม่เด็กหงนี่ของใคร
ส่วนนี้ก็ของ
เด็กหงนี่ของน้องออโต้ครับ
ออโต้ชอบช็อกโกแลตมากเลย
ไม่ไปอวยพรหลา
จะไม่เห็นเลยนี่จะถ่ายตรงไหนเนี่ย
โอ้โหตากล้องอยู่นู่น
ดูไอ้อินไปหมดแล้ว
Happy
Birthday to you เอานิชาร้องเร็ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ไปเข้าไปอธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
ขอให้พี่บาสถูกรางวัลที่หนึ่ง
ต้องเกิดวันเดียวกันด้วยเหรอ
ให้เรียนให้เรียนให้จบ เออได้เป็นเจ้าคนนายคน
เอาทีละคน
Happy birthday to you.
โ
โต้
เย้
จุดมาเร็วนิชาเปา
ขอให้มีความสุขมากๆนะ ทั้งสองคนเลยเรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็เป็นเด็กดีของครอบครัวด้วยนะ
พอจุดมานิชาเปา
นิชาจะเป่า
ไหนอะจุดอะ
ไปแช็คอยู่ไหน
ลองร้องให้นิชาหน่อยเร็ว Happy birthday to you.
Happy birthday ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
อันนี้ตัวเล็ก
ร้องดิ
อยากเกิดวันนี้กับพี่ๆด้วยนะคะวันนี้
Happy birthday to you.
พี่จุดเค้กให้เป่าเลยคนเดียวเลย
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
อาเป่าลูก
โอ้โห
ไอ้
เอาเร็ว
อย่าตดอย่าแตก
เป่านี่ด้วย
มีเขามีเขาข้ามเกิดมีเขา
ตดจะแตกนะจ๊ะ
เย้
ปาร์ตี้วันนี้นะคะ นี่คือกิจกรรมที่บ้านเราทำในวันนี้นะคะว่าวันเกิดของน้องมิวกับน้องออโต้นะคะ ก็คือเกิดวันเดียวกันเลย ก็เลยจัดที่เดียวเลยนะคะ วันนี้ก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ มาทานข้าวกันทั้งครอบครัวเลยวันนี้
ลูกบอลกินได้
นี่นะคะ เจ้าของวันเกิดอยู่กับเค้กของตัวเองค่ะ
เหมาะกับกล้อง
เอ้ยแล้วทำไม ออโต้สูงกว่าพี่หมิวเนี่ย
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน้าเค้กลงหน่อย
แต่ภาพเป็นเค้กไหล
แม่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรหนึ่งสองสาม
คุณแม่ไม่ใช่นะเพราะว่าพี่หมิวตัวเล็กส่วนออโต้ก็ตัวใหญ่
อ๋อพี่หมิวตัวเล็กออโต้ตัวใหญ่ค่ะ
เห็นแชมป์ไหมเห็นแชมป์ไหมเห็นแชมป์ไหม
ไม่
แชมป์
อะไรเหี้ย
เอาดูนี่ก่อนเร็ว
หนอนหนอน
โอ้ยชาถ่ายเก่งมากเลย
หนึ่ง
เร็วเฮ้ยเดี๋ยวร่วง
หนึ่งสองสาม
อันนี้รออะไรคะ โอเคเขาถ่ายรูปยังไม่เสร็จ
หนูรออะไรคะ หนูอยากกินเค้กเหรอคะ
อยากกินเค้ก
เอาหูอะ
เอาไปใส่หัวแมวต่อ เอาไปใส่หัวแมว
ชิ้นตัวใหญ่ไปไหนเนี่ย อุ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ว้าวสวยมากเลยค่ะอุ้ย
เหมียวไว้ให้ปู
เหมือนกันไหมข้างใน
เค้กนุ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้
นี่หนูก็จะให้ปู่นะคะ
เอาตัวให้ย่าให้ปู่
จ่ายค่าเทอมให้หนูด้วย
อะไรวะ
เอาเค้กให้ปู่บอกให้ปู่จ่ายค่าเทอมให้ด้วย
ผมไป
ว้าผมปิดหักแล้ว
แม่ทำไม
ปิดขาดขาด
ไม่ใช่จะกินแบบนี้จริงๆเหรอ
กลายเป็นเป็ดไปแล้ว
ของอร่อยนะลูกบอลอ่ะ
ไม่อร่อย
ไม่ได้ไม่อร่อย
อ่ะจานอ่ะเราจะให้ย่าไหม
มันเป็นแบบขิวๆอ่ะ
ไม่ขิวว่าอร่อยเลย
อันนี้ชาใส่แขนได้ไหมได้ดิ
นี่
มะพร้าวอันนี้ใส่ได้ปะไม่ได้เฮ้ยได้ด้วย
เค้กน่าจะนุ่มมากเลยเนาะมันเด้งอ่ะตัดออกมาเด้งเลย
หอมกลิ่นมะพร้าวเลย
พอได้กิน
เป็นไร
นิชา
เป็นไร
จากกี้
อันนี้ออโต้เอาให้ย่า
ไปอ่ะก็
หอมมะพร้าวมากอร่อย
ก้มลง
ลงลงนั่งลงสิ
ต้นตกเลย
นั่งลง
เป็นเด็กดีนะ
ครับขอบคุณครับย่าด้วยหรอ
ที่เหลือช้อนลุมเลย
อ่ะพวกเรา
พี่ไก่อะไรช็อกโกแลตหรือ
ลงเลยค่ะลงได้
มะพร้าวมะพร้าว
อย่า
มะพร้าว
อันนั้นมันไม่กินหรอกเผาเป็ด
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
เผาเป็ด
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
อันนี้นะ
ค่ะสำหรับปาร์ตี้วันนี้นะคะ ก็จบลงด้วยดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังตัดเค้กนะคะ ก็คือจะกินเค้กกันด้วยความที่ว่าเค้กนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกัน ส่วน
ร้านเติมหวาน
ปาร์ตี้ข้างนอกที่จัดอยู่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ น่าจะมีต่อด้วยนะคะสำหรับคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะค ที่ติดตามรับชมคลิปฝากติดตามสาวแว่ด้วยนะคะ ในคลิปต่อๆไป พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูได้เค้กจากเพื่อนก็ช็อกโกแลต
มันมีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ไงดื้อๆไง
มันเมโล่
ขอดูหน่อย
ดีดีคืออะไร
มีอะไรเยิ้มออกมาด้วยอ่ะ
ดื้อ
อันนั้นเป็นมะพร้าว
มะพร้าวอ่อน
อืม
มีเนื้อมะพร้าวด้วยไง
ซีด ไหวเหรอ
โอ้
เฮ้ยไม่ได้กินคนเดียว
อ้าวหนูได้กินเค้กกับยัง
ดื้อนิ้วด้วยเมื่อกี้
อร่อยนี่
ที่เหลือช้อนลุม
เอ็นบาร์
เอามืด
เอาเอาฟัง
อันนี้ชา นิชาจะกินตรงไหน1 3 2 4 3 5
เอาใหม่เอาใหม่จะไปให้แมวใส่
อร่อยมากเลยค่ะ
นุ่มหอม
หนูไม่ชอบมะพร้าว
นี่ครับใบเตยอร่อยมากเลยครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่อยน่าอีกหน่อย
คุณไม่ชอบช็อกโกแลต เอาไปเลย เอาตามมาดูดิ
3 ปอนด์
ไม่เสียดายตังค์เนี่ย
แมว
นี่ครูไม่อร่อยเลย
เลยอ่ะทำสวยด้วยอร่อยด้วย